ใจเป็นจั่งใดไปเฮาเฮาเก่งบ่เฮาซักเขย่อนำกันน่ะบอกเลย มีผีเป๊ปซี่กรอกหูนำ
เหี้ยอยู่ในยูทีมเดียวกันเฉยกูรอดอ่ะเอาอยู่ไปก่อนเลยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยบ่บ่บ่กูกูมีประวัติบ่ดีกับกระจก
เอ้า
เฮ้ยซ้ายซ้ายขวา
ฮะ
ซ้ายขวา
สายขวาอีกเหรอ
เอาเฮ้ยแม่งตกลงไปตาย
เฮ้ยอย่าว่า
อยู่อย่าลืมกระโดดด้วย
ตรงเลยตรงเลยตรง
เฮ้ย
กูกูเกือบลืมกระโดดไอ้เหี้ย
เลย
เอาละ
เกือบตาย
เฮ้ยโหดว่ะ
เป็นตรงเลย
ไอ้เหี้ยเหี้ยโหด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 ไปไปโดดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว พี่ไผผ่านได้วะน่ะ
ตรงเพื่อน
ไปไปโดดเลยโดดเลยไปโดดเลยไปเวลาสิเบิดแล้วไป
มึงโดดดิมันมันกระจกไหนเหี้ยมึงอ่านะ
กูจำได้
บักนั้นมันโป
มึงโดดดิ
กูจำได้เพื่อน
เปล่าวะ ไอ้เหี้ยมันไปแบบเร็วเลย
จำได้ทางตรงเพื่อนเฮ้ยเอ้าโอ้
เฮ้ย
อ้าว
แบบแบบมั่วเลย
เอาเอาเอาไผมันมั่วตกวะ
ไปไม่ไหน
เอาเอาเอากูกูกูว่าได้ไปเหยียบมันหันได้เอากูโตกว่าเฮ้ย
เอาบ่คนไปโอ้
ตาย
โอ้ถูกแล้วอยู่เดียว
เหลือเหลือกูอีก
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายกูจำได้เห็นมันโดดซ้ายแบบสี่อันเลย
เรียกสสกิดยังยังวะ
แม่นกูกูเกือบบ่กล้าไปอ่ะเฮ้ยต้องไปแล้วปะ
ตรงอยู่
ซ้ายซ้าย
ตรงเลย
บ่ซ้ายกูจำได้ซ้าย
อยู่สัก
แม่งตายกันกันหมดนี่ล่ะบักนั้นที่หนึ่งเลย
อยู่อยู่ตรงซ้ายอยู่ อยู่โยนอยู่ตามพี่
กูบอกมึงตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายถูกเสย
ไปอีกไปอยู่โดดไปดิ
โดนแล้วโดนแล้ว
มึงโดดที่ซ้ายซ้ายอ่ะไปตามมึงแล้วนะ
แต่กูรู้ทาง
เร็ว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 
โดดอยู่วัดใจกูอยากเรียนแล้ว
กู กูบ่วัดใจกูบ่กล้า
อยู่เร็วๆ อยู่ซ้ายขวาขวาไหมขวาขวา
กลัวบ่ไอ้เหี้ยโคตรบ่น่าเชื่อถือเพราะคนน่ะ
เออ เออไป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 
มึงก็ไปติล่ะมึงจะมาพิมพ์อะไรแม่งมีสายหัวอีก
นี้นี้ถึง นี้ไปเดี๋ยวมันเรียนก็แบบไป
ขวาอยู่อยู่อีกหกสิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมาถือกเฉยกู
กูบอกว่า ขวาขวาซ้ายขวา
เฮ้ย
เกือบ
easy
รอดแล้วเหี้ยเหี้ยกระจกแตก
เหี้ยมีกระจกแตกเข้ามา
กูแพ้ไอ้เหี้ย
พวกสูพวกสูตายไปก่อนเว้ย
ครบกระจกกับนอน
เสียดาย
เล็บครบกระจก ไม่ยังหรอกกู
เอาเหลือสี่คน
กระจกหันก็พากูลงไปเลยเออไปไป
ให้โหวตยังวะ
อุ้ยอุ้ยสองสองพลังอู้มึงรวยเลยอ่ะทั้งสนะ
สองร้อยบ่
อีของกูโหวต โหวตของกูโหวตเล่นต่อเลย
สองพันล้านสองสองร้อยสองสองร้อยล้าน
สองร้อย
เฮ้ย ๆ เห็น เห็นเงินแล้วมีกำลังใจล่ะ
สองร้อยมิลเลียน
เดี๋ยวกูไปทำบุญให้ซุมสู
แย่
ไม่แย่ ไม่แย่
ฝากไว้ไอ้มึงบ่ฝากวะ
บักปาย มึงตายโง่เอง กูบ่เกี่ยว
ไอ้เนี่ยเล็บเล็บครบเป็นสกิทกับอันอันนั้นไหม
บักบักบ่บักปลายมันมันตายมันตายบ่สมบ่สมศักดิ์ศรีเลยมันตายบ่เท่ส่ำกูดอกปลายกูกูโดน
เออตายบ่สมศักดิ์ศรีเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รุมหาร
กูเข้าห้องน้ำก่อน
อ้อ มีไปเข้าห้องน้ำอีก
ไอ้เหี้ยกูกูโดนรุมหาหนึ่งอยู่เป็นจั่งใดกูตายแบบเท่พระเอก
โดนรุม ห้าหนึ่ง พระเอก พระเอก
มันมันมันเอาขวดตีหัวกูสองแปะเลย
<chuckles>
ก็ตาย
เออ กูดีในห้องน้ำอยู่
กูสวนเออมันกูกำลังสู้อยู่ตอนนี้หมู่กูสิมาช่วยก็คิดในใจเลย
อ้าว ดีในห้องน้ำอยู่ กูบอกมาลี้ในห้องน้ำ ห้องน้ำ ซ เอ่อ ซ้ายบ่มีไผมามีแต่บักปาย
คือ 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 ถือบักลังถือบักลังรุมตี
<chuckles> ถูกบักหรั่ง บ่แม่นมันตายแล้วบ่ มันตายแล้วมั้ง
ตายแล้วตายแล้วแม่งแบบแบบหมาแม่งรุมกูแม่ง
<chuckles> แบบหมา
กูกูฆ่ากูฆ่ากูฆ่ามันได้ตัวเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
แมป แมปม้าหมุน ห้อง ห้องจักคน
เหลือสี่คนแต่
ไปห้องคนหลายไว้ก่อนน่ะ
ว่ามีคน
ค่อย ค่อยให้คนอื่นออก
กว่ากว่ามีคนตายที่หนึ่งในอยู่เฮ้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 
เหลือจักคนวะ
เออเออ
สี่ ห้า หก เหลือหกคน กูว่าตานี้มัน มันสิเป็นสาม
หก
กูว่าสามอะ กูว่าสามคน
มึงจบละปลายมึงแพ้เฮ้ยอยู่ไหมสี่อ้าวอ้าวอยู่เฮ้ยเอ้ยอยู่อยู่อย่าอย่ายอมอ้าว
กูตาย กูตาย กูบ่ทันแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ทุบทุบอยู่ทุบทุบอ้าว
ไอ้เชี่ยเอ้ย มันเข้าไป กูเข้าก็ได้วะ
นวดอกเจ้าไหนอยู่ลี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 คนละลีลีมองละมุมอยู่อยู่ไปลีไปลีก่อนอยู่ไปลีไปลี
กูว่าดีก็บ่รอดนะ
ไอ้รอดแล้วเว้ยเพื่อนอันเกียรติจัด
มันสิรู้บ่วะ
บ่ฮู้บ่ฮู้เอามึงมึงอย่ากูให้มันเห็นดิล่ะ
กูว่ากูรอดว่ะ เรียบ